ทำไมมันไม่เหมือนเดิมสักทีวะ กูจะสร้างการ์ตูน เอ ไอ แต่แม่งไม่เคยหมอกมาตามใจสักทู แบบนี้ก็ชวนไม่ได้
ฉันจะไปดูดสมองนักสร้างการ์ตูน เอ ไอ ทุกคน และแล้ว ปีศาจสายเขียว ก็ถือกำเนิด
ใส่พร้อมนี้เข้าไป
เสียงก็จะเหมือนเดิมทุกฉาก อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ฉันจะเอาสมองของแกไปสร้างการ์ตูน เอ ไอ ให้แจ่มกว่าเดิม